ไร่องุ่นมอนซูน แวลลีย์ บ้านที่เป็นศูนย์รวมการผลิตไวน์แห่งแรกของบริษัทสยามไวเนอรี่ และสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำของหัวหิน ได้ประกาศความร่วมมือที่น่ายินดีครั้งใหม่ กับอเล็กซ์ อัลบอน อังศุสิงห์ นักแข่งรถฟอร์มูล่าวันสายเลือดไทย เมื่อเขาเข้าร่วมกับทีมประวัติศาสตร์วิลเลียมเรซซิ่งในการเริ่มต้นฤดูกาลแข่งขันฟอร์มูล่าวันปี 2022 โดยอเล็กซ์จะร่วมผลักดันและเสริมความภาคภูมิใจของแบรนด์ไทย ผ่านโลโก้มอนซูน แวลลีย์ด้วยการประทับโลโก้บนหมวกนิรภัยและชุดแข่งฟอร์มูล่าวันของเขาอย่างสง่างามค่ะ
Firstly, it's great to be back in Thailand. It's been a long time since COVID that I've been able to come back. The relationship with Monsoon Valley started a long time ago. I've known the people for a long time, and yes, it's something which I carry with me on my car, on my suit, and it's a great honor to be with Monsoon Valley.
ความร่วมมือครั้งใหม่นี้เกิดจากความมุ่งมั่นและพลังขับเคลื่อนที่มีขึ้นเมื่อมอนซูน แวลลีย์ฉลองครบรอบ 20 ปี ในฐานะผู้บุกเบิกการทำไร่องุ่นแห่งแรกของประเทศไทย และในปีนี้ฤดูกาลแข่งฟอร์มูล่าวันเริ่มต้นที่บาห์เรนกรังปรีซ์ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 มีนาคม ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้มอนซูน แวลลีย์ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยที่แข็งแกร่ง ได้ลงแข่งให้กับทีมประวัติศาสตร์อย่างวิลเลียมส์เปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริง